สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะเย้เย้สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆจ๋านี่เลยครับผมเพื่อนๆ นะครับก็เป็นของนะครับของดีจากเพจ Facebook นะครับเพจพี่เพจน้องเราต่างๆที่ขายพวกบรรดา ไรเดอร์นะครับพวกอุลตร้าแมนก็อดซิลล่าอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นเพจต่างๆที่เราได้เสพได้ดูกันทุกวันนั่นแหละนะครับอันนี้คือของดีจากเพจที่ราคาน่ารักแล้วก็ย่อมเยานะครับแล้วก็เป็นสภาพที่ดีงามพระรามเก้ามากๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับครูมวลหยิบมานะครับ3ตัวที่เอามา present เพื่อนๆนะก็คือครูมวลได้มาจากเพจนะครับเพจซื้อขายของพวกนี้แหละนะครับผมแต่ว่าได้ในราคาที่งดงามแล้วก็สภาพดีๆมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยเนาะนะครับผมว่าตอนนี้มันมีทั้งหมด3ตัวนะครับไปดูตัวแรกแล้วครูมวลขออนุญาตเริ่มจากเจ้าแบ็ค นะครับแบ็คกับ Battle Hopper ที่เป็นงาน SIC แล้วกันนะครับขออนุญาตนะเพื่อนๆนะ โอเคเพื่อนๆนะครับมากับชิ้นแรกนะครับผมกับแบ็คนะครับกับ Battle Hopper นะครับเป็นงานSIC ที่เป็นตัวจิ๋วนะเพื่อนๆนะตัวมันเล็กมากนะครับผมสำหรับงานรุ่นนี้คือก็ต้องบอกกันว่าครูมวลไม่เคยเล่นงานรุ่นนี้มาก่อนนะครับ SIC นี่ก็พอรู้จักพอสมควรนะแล้วก็พอที่จะเคยได้จับสัมผัสแบ็คบ้างนะครับที่มันเป็นสเกล1:10อะนะครับตัวใหญ่นะครับที่เป็นเหล็กเป็นอะไรพวกนี้แต่ไอ้เจ้าตัวจิ๋วๆเล็กๆพวกนี้ผมไม่เคยเล่นเลยแล้วก็งานพวกนี้มันออกมาชาตินึงแล้วนะครับผมออกมาจนเขาเทกันแล้วเทอีกนะครับครูมวลก็เลยไปเจอจากเพจมาแล้วก็เห็น ในราคาที่มันโอเคนะครับมัน100 กว่าบาทนะครับ100 กว่าบาทก็เลยแบบเอ้ยของมันยังสมบูรณ์แล้วก็ไม่หักไม่กาวนะครับแล้วก็ตัวแบ็คเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตัวมือหนึ่งนะแต่ว่ามอเตอร์ไซค์มันเหมือนกับว่าเขาแกะมาเช็คเรื่องนี้ยังไงนะผมจำไม่ผิดนะครับได้มา100 กว่าบาทก็เลยแบบเฮ้ยโอเคเลยนะครับแล้วก็สภาพมันดีมากนะเพื่อนๆนะครับ detail มันบ้าบอมากนะเพื่อนๆนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูดิ เอาเราเริ่มจากเจ้า Battle Hopper ก่อนแล้วกันนะครับ Battle Hopper นะครับเจ้ามอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับเพื่อนๆดู detail มันแบบ บ้าบอคนละครั้งมากนะครับเนี่ย มันตัวเล็กเนี่ยมันเล็กมากนะมันเล็กมันพอๆกับหนึ่งฝ่ามือผมเลยนะครับผมมันไม่ใช่1:18ด้วยมันเล็กจัดเลยสำหรับงานรุ่นนี้ มันพอๆกับไอ้กาจะปองเลยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ย detail คือเขาไม่ปล่อยเลยนะครับการลงร่องลึกนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆผมมองว่าโหมันเดือดมากนะครับ มันเดือดมากผมเลยบอกเอ้ยราคาขนาดนี้ลงสีดีขนาดนี้ก็เลยแบบเก็บเอาไว้แล้วมันด้วยความเป็นแบ็คแล้วก็เป็น Battle Hopper เนาะมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าผมก็เชื่อว่า เพื่อนๆที่ดูคลิปของผมเนี่ยก็น่าจะเป็นแฟนๆไรเดอร์ที่เป็นแบ็คอะไรอยู่แล้วล่ะนะครับคุณก็ต้องมีแบ็คเนี่ยเป็นหนึ่งในใจอยู่แล้วก็เลยแบบมันก็คงต้องมีสำหรับผมเองไม่เคยมีก็เลยแบบมีแล้วกันนะครับผมก็เลยแบบไปโดนมานะครับผมได้ราคาที่น่ารักด้วยมิตรภาพนะครับส่วนตัวแบ็คนะครับผม มาดูส่วนที่เป็นตัวบ้างเนาะนะครับส่วนตัวแบ็คเพื่อนๆนะครับตัวนี้มันก็ detail เดือดมากเลยนะเนี่ยนะครับคือ detail มันเขาลง detail นะครับแล้วก็การลงสีอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ ต่างอะไรกับไอ้ตัวใหญ่เลยนะครับผมเนี่ยแล้วก็มันขยับได้ด้วยเด้อเนี่ยมันขยับได้ด้วยนะขาก็อ้าได้แต่ผมเพิ่งรู้ว่ามันขยับขาได้นะเนี่ย ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันขยับได้ <laughs> คือด้วยความที่เราไม่เคยเล่นมันเลยนะครับผมโอ้แล้วหน้ามันเอาเรื่องมากนะครับมันลงเส้นดำไอ้เส้นแดงกับแถบ เหลืองเนี่ยที่ตามเป็นโลโก้ของแบ็คเขาก็ตัดมาให้นะเห็นไหมชัดเจนมากนะครับแบบอือหือบ้าบอ เอ๊ะแต่เหมือนปีกมันจะไม่มีปะเหมือนควรจะมีปีกได้ไหมหรือว่าตัวนี้มันเป็นตัวแบบว่า ของมันพังนี่ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเอาละสภาพนี้ผมมองว่ามันก็โอเคแล้วล่ะนะครับชุดละ100 กว่าบาทมีลดให้ด้วยแล้วก็แถมไปตรงนี้มานะครับที่มันคงจะเป็นเปลี่ยนเอาแล้วเอาไว้เหยียบอย่างนี้หรือเปล่า เนี่ยนะครับน่าจะเป็นเอาไว้เหยียบแบบนี้มั้งเนาะน่าจะประมาณเนี้ย นะครับเล็กจนกล้องไม่โฟกัส <laughs> นะครับผมนะครับเล็กจัดนะครับเนี่ยเอามาวางหล่อๆแค่นี้ผมว่ามันก็ใช้ได้นะก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเนี่ย เอามาวางพาดๆไว้เวลาแบบตั้งตามโต๊ะคอมอะไรของเราเนี่ยอย่างเงี้ยผมมองว่ามันก็สวยดี นะครับเนี่ยมันทำให้ผมอยากได้พวก Shadow Moon หรือว่าตัวอื่นๆด้วยเลยที่เป็นงานของแบ็คซึ่งมันออกมาหลายสีเนาะออกมาหลายสีแล้วก็ออกมาหลายแบบด้วย Battle Hopper รู้สึกว่าจะมีทั้งสีเขียวแบบนี้แล้วก็สีดำใช่ไหมครับแล้วก็ Shadow Moon ก็ โอ้โหหลากสีเหลือเกิน Shadow Moon นะครับมีทองมีแดงมีเงินใช่ไหมมีหลายสีมากแบ็คเหมือนกันมีทั้งสีเขียวด้วย เท่าที่มองจากตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆดูสิพอเอามาโดนแสงโดนอะไรนี่มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะสำหรับงานรุ่นนี้นะแล้วก็ราคาตอนนี้ก็100 กว่าบาท200อยู่ในเกณฑ์เนี้ยนะครับถ้าแบบไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็จัดๆกันไปเถอะครับผมมองว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งงานที่แค่ detail ก็คุ้มแล้วนะกับ100 กว่าบาท นะครับผมว่าใช้ได้เลยนะผมว่าเดี๋ยวผมจะตามหาเพิ่มอยู่นะครับเอามาตั้งคู่ๆกันก็น่าจะเข้าท่าโดยเฉพาะ Shadow Moon นี่ เท่ด้วยเนาะ Shadow Moon มีถือดงถือดาบด้วยใช่ไหมครับ จริงๆงานรุ่นนี้มันดีหมดเลยนะมันดีหมดทุกตัวเลยนะครับมันเอามาทำมาเยอะมากอ่ะแล้วแต่ละตัวก็ detail ก็ยุบยิบมากนะครับผมมองว่าใช้ได้เลยสำหรับงานรุ่นนี้เนาะโอเคเอามาอวดกันเอามาป้ายยาสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปเป็นตัวอะไรนะครับ ชวบ สำหรับตัวที่2ครับเพื่อนๆครับเป็น Black RX นะครับผมตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวงานที่ชื่อเรียกว่า Project BM หรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเป็นคล้ายๆกับ พวกงาน HG HD อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าสเกลจะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็รายละเอียด detail มันจะแบบบ้าบอคนละครั้งข้างฝามากกว่านะครับคือ detail ดีจัดนะครับการลงสีก็ดีจัด ดียังไงเพื่อนๆก็ลองดูจากภาพแล้วกันว่ามันดีขนาดไหนผมมองว่าเป็นการลงสีที่ละเอียดมากสำหรับงานที่เล็กขนาดนี้นะครับตัวนี้ผมได้มาเป็นมือหนึ่งเลยครับอยู่ในถุงอยู่ในซีลนะครับแต่ว่าไม่มีกล่องมาให้นะครับ ตัวละ200ถ้าจำไม่ผิดนะครับซื้อมาจากเพจซื้อขายมดแดงนี่แหละนะครับผมตัวนี้ได้มาเป็นมือหนึ่งแล้วก็สภาพดีแล้วก็ดาบไม่งอเขางอเล็กๆนะครับผมมองว่าอย่างนี้ก็โอเค มันจะมีอีก 2 ตัวที่ top hit ที่ว่ายังคงตามหาอยู่คือ Black ใช่ไหมครับ Black กับ Shadow Moon นะครับแต่ว่าบางเจ้าก็ขายราคาค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้อยู่ ก็เลยแบบว่ามองผ่านๆไปก่อน โดยเฉพาะ Black ก็อยากได้นะครับ แต่แค่ว่าราคาบางทีมันก็จะไป 500 แล้วนะครับ ก็เลยบอกว่าเอายั้งไว้ก่อนละกันนะครับตอนนี้ก็เลยแบบได้ RX มาก่อนตัว 200 เลยแบบโดนมานะครับเนี่ยตัวนี้ detail ดีเพื่อนเอาเรื่องอยู่ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ผมมองว่า คู่ควรนะครับ คู่ควรเอามาตั้งเอาไว้โชว์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถึงจะตัวมันเล็กมากแต่ว่า detail การลงสีนี่คือเขาไม่ปล่อยเลยนะ การลงสีคือแบบบ้าบอมากนะครับ คือเนี่ยเพื่อนๆดูดิแค่ตรงหน้าตรงปากตรงหน้าอกเนี่ยเขามีการลงแบบสะเก็ดดำอะไรพวกนี้แล้วก็ไอ้ตรงที่เป็นเนี่ยน่องนะครับ สีเขียวตรงน่องมันจะเป็นเขียวมุกนะ มันจะเป็นเขียวประกายนะครับ มันจะต่างกับไอ้ตรงเขียวหน้าอกมันจะเป็นเขียวด้านถูกต้องไหมครับ ซึ่งสีมันตรงกันในหนังมาก ซึ่งแบบเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยเลยอะนะครับทำมาซะละเอียดเชียวนะครับ ไอ้ตรงดาบรีบอนเคนนี่ก็เป็น part ใสนะครับ แต่ก็ลงสีไม่ครบนะ แล้วก็ไอ้ส่วนตรงหน้าอกที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์นี่ก็เป็นใสนะ ตาใสนะครับ สวยเลยอะตัวนี้นะครับ แนะนำเลยถ้าแบบเพื่อนๆคนไหนที่เจอในราคาที่แบบว่า 200 หรือต่ำกว่า 200 แล้วก็สภาพดี ให้คว้าแล้วให้จับจ่ายเอาไว้เลยสำหรับตัวนี้ดีมากนะครับ สวยมากแล้วก็ work มากๆเลยเฮ้ยตัวนี้แจ๋ววะชอบชอบชอบ มันใหญ่กับกระจะปองนิดนึงนะครับ แต่ว่า detail ต่างกันลิบลับลิบโลกนะ มันคล้ายๆกับไอ้พวกงาน HG HD อะไรสมัยก่อนที่เราเคยเล่นกันนั่นแหละนะครับ detail มันดีอย่างนั้นเลยเหมือนที่คุณมนเคยมีพวกอุลตร้าแมน เดี๋ยวลองเอางาน ของอุลตร้าแมนสักตัวดินะครับ เอามาคู่ๆกัน นะครับ อย่างตัวเนี้ยเป็นงานอุลตร้าแมนนะครับ ตัวนี้ก็เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมว่า detail มันก็ดีนะครับ แต่ว่าตัวมันเล็กกว่าเห็นไหมเนี่ย ตัวมันจะบางกว่าไองานรุ่นนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยตัวบางกว่าแบบเห็นกันได้ชัดเลย นะครับเนี่ยบางกัน แต่ก็มันเอามาเล่นได้นะเนี่ยเอามาเล่นกับฉากไดโอเอามา ถ่ายภาพแล้วเพื่อนผมว่ามันก็ใช้ได้เอาเรื่องอยู่นะครับ แต่ตัวมันไม่สูงเท่าพวก HDM นะอันนั้นจะสูงกว่านะครับ อันนี้จะตัวเล็กกว่าสเกลหนึ่งเลยนะครับ แต่ detail ดีกว่า HDM กับ Solid แน่นอนนะสำหรับตัวนี้ผมเชียร์สำหรับเพื่อนๆที่เจอในราคาที่100กว่าบาทหรือ200นะให้คว้าไว้สำหรับตัวนี้นะโอเคนะจ๊ะโอ้ยตัวนี้เอามาป้ายยาเอามาป้ายยาแน่นอน แต่ถ้าใครมีแล้วก็ happy ด้วยนะครับผมโอเคมาดูตัวต่อไปครับ มาครับเพื่อนๆสำหรับตัวที่3ตัวนี้นะครับผม อย่างที่บอกเพื่อนนะครับ ผมช่วงนี้อดส่องในพวกงานพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับ ผมแบบพอเห็นอะไรยังไงที่เป็นลักษณะแบบนี้แบบ มันเห็นแล้วมันอดไม่ได้นะครับ จะเข้าไปคอยไปเช็คไปถามตลอดว่ามันเป็นงานอะไรยังไง แล้วก็ราคาดีไหมตัวนี้ผมได้มาราคาที่ผมมองว่ามันดีนะสำหรับผมนะผมมองว่าโอเคมากนะครับ ตัวนี้ผมได้มาราคา 400 นะครับ กับเจ้า เมกามันเรียกว่าเมกาคิงกิโลล่าว่าผมไม่แน่ใจเรื่องชื่อนะถ้าว่าพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะผมไม่ได้เซียนตรงนี้นะครับ ผมเพียงแค่ว่าผมเห็นว่าเป็นไอ ไอ้คิงกิโลล่ามังกรสามหัวแล้วเป็นแบบเวอร์ชันเหล็กแค่นั้นผมก็คว้าไว้ก่อนนะครับแล้วก็มันเป็นงานแท้ด้วยนะครับแล้วก็สภาพดีมากเนี่ยเพื่อนๆดู นะครับตัวละ400นะครับผมมองว่าใช้ได้เลยนะครับกับงาน400 บาทที่เป็นงาน soft แบบนี้ ก็อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆนะครับว่าผมกำลังแบบรอการมาของเจ้าก๊อต1991 อยู่นะครับผมก็เลยพยายามหาเพื่อนเขามาเล่นคู่กับเขานะครับก็เลยไปเจอตัวนี้มาก็เลยเอ้ยตัวนี้ทำให้รู้สึกว่าผม complete แล้วกับงานนะครับแล้วจะได้เอามาถ่าย insert กับเจ้า 1991 อย่างแบบสนุกสนานแน่นอนนะครับกับตัวนี้ detail นะครับ detail มันใช้ได้เลยนะครับเนี่ย สวยว่ะ เฮ้ยสวยนะ โอเคเลยนะครับคืออย่างที่บอกเพื่อนๆคือผมไม่ค่อยได้เล่นไม่เล่น soft อะไรพวกนี้ แต่พอวันนึงเรามาเอาไอ้พวกนี้มาเข้าฉากแล้วพอมาถ่ายภาพออกมาแล้วแบบเอ้ยมันก็โอเค แล้วราคามันก็น่ารักใช่ไหมไอ้ soft พวกนี้ราคามันแบบโอเคเลยนะครับราคามันไม่ดุดันมากนะครับก็เลยบอกไปจัดมานะครับผมก็เลยเอามาเข้าฉากได้ว่าชักเริ่มติดใจกับงานลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีกันหรือยังนะครับแต่ยังไม่มีก็ครูมวลก็เอามาเชียร์แล้วก็มาป้ายยานสำหรับที่ได้ราคาที่มันโอเคนะตัวนี้อยู่ในสเกลประมาณแบบ 6-7 นิ้วได้นะครับถ้ามาเล่นคู่กับ Figuarts เนี่ยมันจะตัวพอดีกันเป๊ะเลย เนี่ยนะครับเนี่ยว่ายืนคู่กับก็อดซิลล่าของ Figuarts นะครับที่เป็น HHM นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเอามาเล่นคู่ด้วยกันแบบเหมาะเจาะเจ๋งเป้งไปเลยเนี่ยยิ่งเอามาประชันหน้ากันนะคือใช้ได้ใช้ได้เอาเรื่องเลยนะเนี่ยเห็นไหมครับผมต้องบอกกันว่าโอ้โหงาน soft พวกนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าหนึ่งคือเราอยากเก็บก็อดซิลล่าที่เป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมมีความตั้งใจแบบนั้นอยู่แล้วว่าผมอยากจะเก็บพวกก็อตพวกนี้ นะครับแล้วผมก็เลยแบบอยากจะหาพวกเพื่อนๆเขามาวางคู่กันมาเล่นกันเวลาผมถ่ายอะไรพวกนี้ผมว่าผมน่าจะสนุกต่อการถ่ายภาพแล้วก็มาถ่าย insert ถ่าย close up ให้เพื่อนๆได้ดูในช่องผมนะ ก็เลยแบบว่างั้นเราก็ตามหาอะไรพวกนี้เอามาเล่นดีกว่าแต่ขอในราคาที่แบบเรารับได้ด้วยเราถึงแบบโอเคนะครับแต่ถ้ามันแพงมากเลยมากเราก็คงสู้ไม่ไหวก็ต้องปล่อยไปนะครับแต่ตัวนี้ผมมองว่าเฮ้ยผมโอเคแล้วก็คิงกิล่าจากที่ผมสืบราคามาราคานี้ผมว่าเป็นมิตรสำหรับผมที่สุดแหละกับสเกลนี้นะครับผมแต่ถ้าเพื่อนเจอถูกกว่านี้ก็ดีใจด้วยนะครับผมแต่สำหรับผมแค่นี้ผมก็ happy แล้วนะครับตัว400รวมส่งแค่นี้ก็ work มากแล้วนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีของมาอวดเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมนะครับก็เป็นของจากตามเพจนะครับที่เรา ดูกันทุกวันนะครับที่เราส่องกันทุกค่ำทุกเช้านะครับกับเพจซื้อขายของเล่นต่างๆที่เราได้ดูกันนะใช่ไหมเพื่อนๆนะครับผมก็เชื่อว่า เวลาว่างของเราทุกวันนี้นะครับของกลุ่มเด็กหนวดเนี่ยเราก็คงจะมาส่องเฟซส่องกลุ่มส่องเพจพวกนี้แหละนะครับเพื่อตามหาสิ่งที่มันขาดหายไปในวัยเด็กที่เราได้ตามหากันมานะครับผมก็เป็นหนึ่งคนที่เป็นแบบนั้นเนาะนะครับก็มาเจอก็แบบว่า พอได้มาก็แบบว่าเอามาถ่ายรีวิวขำๆกันนะครับมันอาจจะเป็นงานที่ไม่ได้ดีเด่อะไรนะเพื่อนๆนะแต่ผมก็อยากจะเอามาอวดเอามา present ให้เพื่อนๆได้ดูเผื่อแบบเพื่อนๆคนไหนตามหาเหมือนผมก็จะได้ ดูรีวิวแล้วอาจจะแบบลองตัดสินใจจากคลิปแล้วก็เผื่อแบบว่า ไปดูซิว่ามันดีจริงไหมแล้วในคลิปครูมวลก็อธิบายว่ามันเป็นอย่างนี้เห็นภาพเป็นอย่างนี้น่าจะเข้าท่าน่าโดนน่าซื้อก็ไปจัดหากันมาผมก็มองว่าประมาณนั้นแหละนะครับอย่างที่บอกครับว่าช่องผมมันไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาเนาะนะครับเป็นการรีวิวของที่แบบว่า <laughs> จิปาถะนะครับมีเป็นของแบบแทบจะเป็นของตลาดนัดด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าผมก็ happy กับมันนะครับผมโอเคนะครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe กับครูมวลโชว์รีวิวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยากันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าจ้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย